โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในงาน ครั้งที่หนึ่งของคลินิกนะครับผม เกี่ยวข้องกับคลินิก เรื่องของยาง เรื่องของกฎหมาย แล้วก็เรื่องของบัญชี ครับผม งานจัดที่ไหนนะ ที่ตะเนาะเนาะครับผมวันนี้ ได้มาพบกับ ท่านผอสวพ8นะครับผมสวัสดีครับท่านผอ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม ไงก็ ฝากถึงเพื่อนๆนะฮะที่เป็นกลุ่มชาวสวนทุเรียนครับผมสำหรับพื้นที่ภาคใต้ นะฮะ
ครับก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆและก็ทีมงานและก็รวมทั้ง พวกเรา นะครับเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ภาคใต้ว่าในพื้นที่
ทางภาคใต้ครับผม
ครับภาคใต้นะครับก็วันนี้นะครับก็รู้สึก ยินดีนะครับก็ผมมาวันนี้เนี่ยมาในงานของคลินิกเกษตรผมไม่แน่ใจว่าทางคน
ปันโซ
ได้คุยไปหรือยังนะครับก็วันนี้จริงๆแล้วมาเนี่ยมาไม่ได้มาในเรื่องของทุเรียนแต่ว่ามาเนี่ยมาในเรื่องของเราเอาสิ่งที่ดีเดี๋ยวขออนุญาตโปรโมทก่อน
เป็นภาพรวมเหรอฮะ
ครับก็คือเอาสิ่งดีๆของที่อยู่ที่ศูนย์วิจัยนะครับผมนายไพศาล ฮายีสาและนะครับเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรยะลาหรือว่าคนที่อยู่ที่พื้นที่ยะลาเนี่ยเขาจะรู้จักในชื่อของสวนทดลองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกก่อนเพราะว่าเอาแมสออกก่อนเดี๋ยวมองไม่ค่อยเห็นนะครับก็วันนี้เนี่ยผมขออนุญาต โชว์นิดนึงละกัน
โชว์ให้ครับผม
ก็ไหนๆก็มาดูในส่วนของบูธของเราเนี่ย
ก็ตอนนี้ท่านผอ.
เรามีส่วนของแหนแดง
กำลังนำชมนะครับผม
นะครับแหนแดง
นะ
ซึ่งเป็นโรงงานนะครับโรงงานผลิตไนโตรเจนที่มีชีวิต นะครับ ก็เป็น พืชที่สามารถที่จะตรึง ธาตุไนโตรเจนนะครับ มาให้เป็นประโยชน์ให้กับพืชได้นะครับซึ่ง ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ได้รับการปรับปรุงพันธุ์มาจากของกรมวิชาการเกษตรนะครับก็ที่นิยมมาเนี่ยเขาเอามาใส่ในนาข้าวเพื่อเพิ่มไนโตรเจนให้กับ ต้นข้าวแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยมีการให้กับ พวกปศุสัตว์ก็คือให้ทั้งไก่ทั้งเป็ดเนี่ยเอามากินได้หรือไม่ก็พวก แพะพวกสัตว์เนี่ยมากินนะครับก็จากรายงานของต่างประเทศว่าในส่วนของ เขาเรียกอะไรวัวนมเนี่ยถ้าเกิดเราเอาให้วัวนมกินเนี่ยก็จะมีปริมาณน้ำนมที่เพิ่มขึ้นนะครับก็สามารถใช้ได้หลากหลายรวมทั้งเอามาเป็นวัสดุเพาะก็ได้เหมือนกันนะครับวัสดุเพาะให้กับพืชอย่างเช่นเวลาเราจะเพาะพวก กล้วยไม้นะครับก็กล้วยไม้ก็มีการเจริญเติบโตดีหรือว่าบางคนเนี่ยทางบ้านเราเนี่ยจะเพาะ กล้วยหน่อกล้วยเนี่ยจะเพาะ ก็สามารถที่เอามาเป็นส่วนผสมได้นะครับอันนี้ก็เลยเอาของเนี่ยมาแจกจ่ายให้กับ เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเบตงเพื่อเอาไปได้เอามาใช้ประโยชน์นะครับ ทีนี้กลับมาในส่วนของ ที่ ส่วนศักดิ์ศรีเมื่อกี้นะครับว่าได้พูดถึง
ครับผม
อยากจะฝากอะไรบ้างใช่ไหมว่ายังไงบ้างครับ
ก็อยากจะฝากเรื่องของทุเรียนครับผมพื้นถิ่นหรือว่าทุเรียนพันธุ์เนาะที่บ้านเรา
อ่า ครับ
นะครับผมก็เท่าที่ทราบมาท่านผอ.ก็เต็มที่กับทุเรียนอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะก็หวังว่าปีนี้ เราจะมีงานดีๆออกมาครับใช่ไหมครับท่าน
ครับ
นะครับผมเร็ววันนี้ก็คาดว่าทางสวพ8น่าจะมีงาน ไม่ว่าจะเป็นการที่เราคาดหวังก็คือเรื่องของงานแมทชิ่งเนาะ
ครับ
เกี่ยวกับลงที่จะเข้ามา
ครับ
พบเจอ เจ้าของสวนได้แลกเปลี่ยนว่า
ครับ
ทางพ่อค้าเนี่ยทางผู้ส่งออกอยากได้แบบไหน
ครับ
นะครับผมก็หวังว่างานอย่างนี้น่าจะเกิดขึ้นเร็ววัน
ครับ
นะครับท่านผอ.นะครับผม
ครับก็ในส่วนของทุเรียนนะครับทุเรียนในพื้นที่ภาคใต้นะครับโดยเฉพาะทุเรียนยะลานะครับก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับที่ก็ชื่อเสียงของทุเรียนยะลาตอนนี้เนี่ยก็ดังไปจนถึงเมืองจีนต่างๆการยอมรับนะทุเรียนยะลาเรื่องของคุณภาพและก็เรื่องของรสชาติเนี่ย ได้รับการยอมรับที่ดีเยี่ยมนะครับก็จะเห็นว่าจากก่อนๆที่มีทางผู้ประกอบการนะครับทางผู้เชี่ยวชาญอรไทยและพาทีมงานของเคหะเกษตรมาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดยะลาก็มีการเข้าไปเยี่ยมชมในส่วนของสวนและก็พบปะกับในส่วนของลงนะครับก็ ทำให้มีการซื้อติดต่อการซื้อขายอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ในส่วนของในเชิงของธุรกิจพอในส่วนของการทำการวิจัยหรือว่าการที่จะดึงสิ่งที่ดีที่มีอยู่ในจังหวัดยะลาเพื่อให้เป็นที่รู้จักเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการจัดงานและก็ในเรื่องของงานวิจัยอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของทุเรียนยะลานะครับโดยผมเนี่ยก็จะมีนักวิชาการก็จะมีน้องอ๊อกนะครับชัดนนท์เต็มนาเนี่ย มาช่วยงานอีกทีหนึ่งครับ โอเค
ครับก็ใน
ฝากท่านเรื่อง
รูปแบบของงานวิจัยเกี่ยวกับทุเรียนนะครับในจังหวัดยะลาเราก็ได้ทำร่วมกับทาง
GAP ครับผม GAP นิดนึงครับผมให้เกษตรกรบ้านเราเติบโตมากกว่านี้จริงๆท่านก็ทำงานมาได้ดีมากแล้วนะครับผม 600 กว่า
สวพสงขลานะครับ ได้กระจายงานตัวนี้ไปเกือบทุกจังหวัดในภาคใต้ตอนล่างนะครับผม
ก็จะพูดในส่วน เพราะว่า
ก็ในงานตัวนี้ก็จะมีทั้งการ
ผมเนี่ยไปดึงเรื่องของลงในส่วนของตอนนี้เนี่ย
แก้ปัญหาเรื่องโรคแมลง
ไปอยู่ในมือของ CPN หรือว่าบริษัท
การคัดพันธุ์พื้นเมืองหรือว่าคัดพันธุ์ที่
แต่ว่าผมเนี่ย
เยี่ยมเลยครับ
ดีในพื้นที่หรือว่าพันธุ์ที่หลับไหล
ให้เป็นข้อยกเว้นในพื้นที่3 จังหวัดผมยกให้
ในพื้นที่นะครับเพื่อ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยครับผม
ปลุกเขาให้ตื่นขึ้นมาเป็นพันธุ์การค้าพันธุ์ในอนาคตได้ อย่างเช่นปัจจุบันมูซานคิงหรือพันธุ์โอฉีหนามดำในพื้นที่ของเบตงอย่างนี้ก็เป็นพันธุ์หลับไหลมาแต่ก่อน จนสุดท้ายได้มีการคัดเลือกพันธุ์นะครับผมทำให้เป็นพันธุ์การค้าขึ้นมานะปัจจุบันราคาก็สูงกว่าทุเรียนหมอนทองทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นอีกพันธุ์ทางเลือกหนึ่งที่คนจีนหรือว่าลูกค้าชอบนะครับผมก็ตรงนี้เบตงก็จะเป็นพื้นที่หลักนะครับ ในพื้นที่ที่ว่าในการคัดพันธุ์หลับไหลต่างๆด้วย เพราะเท่าที่เราทราบข้อมูลมาแล้วก็เก็บข้อมูลมาทางวิชาการนะครับผม ที่เบตงเนี่ยมีพันธุ์พื้นเมืองเยอะมากๆนะครับและเบตงมีอากาศที่ไม่เหมือนกับที่อื่นมีช่วงแสงที่น้อยกว่านะครับผม ทุเรียนเบตงหรือว่าทุเรียนทานโต ที่มีหมอกเยอะนะครับหรือว่าทุเรียนในสายหมอกเนี่ย จะต้องใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวที่นานกว่าคนอื่นนะครับ ในทุเรียนทางภาคกลางคำแนะนำของหมอนทองก็คือ 90-120 วัน แต่ทุเรียนของเบตงไม่ใช่ครับทุเรียนเบตงจะต้อง130 วันขึ้นนะครับผมทีนี้ ในตรงนี้จะเป็น บางคนอาจจะมองว่าเป็นจุดเสียแต่จริงๆไม่ใช่ครับเป็นจุดเด่น จุดเด่นตรงที่ว่าเขามีเวลาในการสะสมอาหารมากกว่าความอร่อยและเนื้อความละเอียดความชุ่มฉ่ำของตัวเนื้อเปอร์เซ็นต์แป้งที่สะสมค่อยๆสะสมทีละนิดทีละนิด มันจะเยอะกว่าครับผมตรงนี้นะครับก็เป็นข้อที่เราค้นพบทางกายภาพอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะทำการพัฒนาในการพิสูจน์ให้การเป็นทางเคมีการเป็นทางหนังสือวิชาการขึ้นมาอีกทีนึงครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่พิสูจน์ตรงนี้อยู่ครับนะครับก็ถ้ายังไงก็ผมนักวิชาการเกษตรนะครับในพื้นที่จังหวัดยะลา ก็จะขอฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับว่าใครที่ว่า รัก ยะลารักพื้นที่เราภาคใต้เรานะครับผมให้พวกท่านเอาทุเรียนพื้นบ้านที่มีอยู่ในพื้นบ้านของท่านเนี่ย เอาออกมาหาจุดเด่นหาลักษณะเด่นนะครับและเรามาดูกันว่า เขาสามารถจะไปตลาดโลกได้ไหมนะครับเพราะตอนนี้ผมไม่ได้มองแค่ตลาดจีนแล้วครับ ทางสหรัฐอเมริกาลูกค้าก็ขยายวงขึ้นนะครับผมตอนนี้มีการต้องการจากทางประเทศไทยเยอะขึ้นนะครับผมทางนั้นทางยุโรปก็เห็นได้ชัดเลยครับว่าเทรนด์การส่งออกจำนวนการส่งออกทุเรียนเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ผมก็ขอฝากติดตามเพจของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรยะลาด้วยนะครับผมเราจะมีงานที่ทำร่วมกับเกษตรกรในพื้นที่ลงเป็นข่าวให้ทราบได้เรื่อยๆนะครับใครที่สนใจติดต่อก็ติดต่อได้นะครับขอบคุณมากครับ